สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 18 มีนาคมนะครับ 68 นะครับ ก็มาส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับ ใส่รถไถนาเดินตามนะครับ 4 แถว 6 แถวนะครับ เดี๋ยวมาชมสินค้ากันนะครับผมนี่ครับ วันนี้ส่ง 2 เครื่องนะครับ ทางไปรษณีย์นะครับ นี่รถไปรษณีย์นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับผม รถไปรษณีย์ใหญ่ เครื่องแรกก็เป็น4แถวจานคู่ลูกปืนนะครับ4แถวจานคู่ลูกปืนนะครับ หน้ากว้าง1เมตรนะครับส่งลูกค้าอำเภออุเทน ท่าอุเทนนะครับท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับ ราคาเครื่องนี้ 12,000 บาทนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ นี่ครับหน้ากว้าง1เมตรนะครับ ระหว่างขาจะห่าง ประมาณ30 เซนนะครับ30 เซน เลื่อนปรับได้นิดหน่อยนะครับผมความสูงจากพื้นประมาณ50 เซนได้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับจาน แหวกลูกปืนนี่ขนาด10 นิ้วนะครับ10 นิ้วนะครับลูกปืน นี่ครับถังข้าวถังใหญ่นะครับ ตอนนี้เจาะมา4รูนะครับ4รูนี่จะลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับลงเป็นหลุมเป็นกอห่างประมาณสัก 20-25 เซนนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่เป็นที่ปล่อยข้าวนะครับ ตัวนี้เป็นจานแถมนะครับ จานแถม ก็จะเจาะมา เท่าไหร่นะนับกัน1 2 3 4 5 6 7 8 8รูนะครับเจาะมา8รูจะลงถี่กว่าเดิมนะครับจะลงแบบโรยนะครับถี่กว่าเดิมนะครับ นี่นะครับ ด้านหลัง ตัวนี้ก็เป็นเบรกนะครับ นะครับ นี่เป็นที่ปล่อยข้าวนะครับนี่ที่ปล่อยข้าว ดึงหมุนนี้ออกแล้วก็ดึงสลักนี้ขึ้นนะครับ นี่ครับ ข้าวจะลงออกจากตรงนี้นะครับ นี่ก็ปิดไว้นะครับ ส่วนนี้นะครับ ตัวนี้เป็น6แถวนะครับ6แถว จานคู่ลูกปืนเหมือนกันนะครับ หน้ากว้าง1เมตร30นะครับระหว่างขาจะห่าง25เซนนะครับ ความสูงจากพื้นก็ประมาณ เท่ากันนะครับ ประมาณ 45-50 เซนนะครับ วันนี้ส่งลูกค้าอำเภอกาบเชิงนะครับอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับผม จานก็จะเป็นจานแบบลงเป็นหลุมเป็นกอแล้วก็แบบโรยนะครับ แถมให้นะครับ ราคา 14,000 บาทนะครับ 14,000 บาท ยังไม่รวมส่งนะครับผม นี่ครับด้านใน นี่ก็เป็นเบรกเหมือนกันนะครับตรงนี้ นี่เป็นเบรกนะครับ มีขากบนะครับขากบ จานก็ขนาด 12 นิ้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ เครื่องหยอดข้าวใส่รถไถนาเดินตามนะครับ หรือว่ารถไถนั่งขับ นะครับ มีทั้งขากระทู้ขาจานนะครับ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 นะครับ 062-754-5665 นะครับ ทางร้านจัดส่งได้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ทางไปรษณีย์หรือให้ไปส่งเองก็ได้นะครับผม ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ